ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ พูดถึงความได้เปรียบ น่าจะอยู่ที่ผาขาวนะครับ เพราะว่าผาขาวชกแค่ยกเศษๆแล้วได้พักยาว ในขณะที่ซอกกราวนั้นต้องสู้กับฟรานซิสโกจากอาร์เจนตินาถึง 3 ยก เวลาพักของ ซอกกราวนั้นพักน้อยกว่า แต่ว่าทั้งหมดต้องตัดสินกันวันนี้ครับ ใน 3 ยกนี้ ใครจะเข้าไปยืนเพื่อชิงชนะเลิศ
ครับก็ติดตามนะครับมวย3ยกโตโยต้ามาราธอนอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ผมเรียนไว้คุณติพงศ์หน้าแล้งก่อนหน้านี้ฝนยังตกเลยครับ
ครับพี่นก ต้องมาดูครับคู่นี้โอ้โหถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาโอ้ยทักทายแรงมากครับผาขาวมาแต่ว่าเซาะกราวนี่มาทีเด็ดอยู่ตรงทรงผมครับมาทรงผมนี่ทรมานใจวัยรุ่นเหลือเกิน
ก็ต้องติดตามนะครับผาขาวนี่เสียนงนาย่ารีสอร์ทส่งเข้าประกวดครับร่วมกับดาดพรม191 น้ำเงินนั้นทีมงานของเพชรยินดีอะคาเดมี่ไฮไลท์ด้านหลัง
ครับ
ชัดเจนครับซอกกาวหรือว่ามังกรเพชรเดิม
มาลูกศิษย์ท่านนายดาบพงษ์มายังอยู่รอดปลอดภัยแต่ว่าลูกศิษย์ท่านผู้กำกับล่วงไปแล้วครับมาเจ้ายอดขุนพล
อ้าวครับ คู่นี้ก็จับตาดูให้ดีครับคุณยายทัศน์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นมวยซ้ายคนหนึ่งขวาอีกคนหนึ่งครับคนละทาง
ผู้ชนะยืนแป้นรอชิงชนะเลิศ ระหว่างยอดดีเซลกับราฟาเอลจิกิสถาน
ยิ่งลึกยิ่งบีบหัวใจนะครับกรรมการณรงค์โพสวัสดิ์ครับกรรมการที่โปร่งใสที่สุดอ้าวโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ ย รุนแรงนะครับอาวุธ เรื่องของสภาพร่างกายการได้พักผาขาวได้เปรียบนะครับ เพราะว่าต่อยยกเศษๆเท่านั้นเอง
ต้องกินยาขยันอย่างเดียวคุณสุทธิพงศ์ประเภทถอยหลังหลังพิงเชือกนี่ไม่เข้าตากรรมการแน่ครับ
ครับ สำคัญมากนะครับสำหรับผู้ที่ชนะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศก็คือถ้าเกิดคุณสามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้ในปลายปีครับสนามใหญ่ Champ of the Champ ก็ยังมีลุ้นรถโตโยต้าไฮลักซ์รีโวกันไปเลยครับเพราะฉะนั้นแม่ต้องเน้นทั้งคู่
โอ้ย เอาครับรุนแรงนะครับคู่นี้แข้งซ้ายกับแข้งขวาภาษามวยเขาบอกว่าหันหน้าเข้าหากันบนเวทีความสามัคคีไม่ต้องการครับคุณยายทัศน์ครับ
ครับ ผาขาวนี่มาทุกอย่างหมดเลยครับ นี่ว่าปะทะหนักแล้วนะครับขณะนี้ โอ้โหแข้งขวาเต็มเต็ม เดี๋ยวตามต่อ กลับเข้าสู่สนามนะครับนี่เป็นทีมนักชกที่ชกเสร็จแล้วนะครับ ผลงานครับหักศอกสั้นของผาขาว ศอกซ้ายครับ ขวาแล้วสลับไปซ้าย ต่อยซ้ายไม่ถึงครับลูกนี้ครับถ้าไม่ติดแขนเข้าคอ จังหวะจับตีนะครับ ครับแลกเตะครับอีกคนหนึ่งเตะล่างอีกคนหนึ่งเตะบนครับ ผู้รองชนะเลิศนะครับขอบคุณหลอดไฟเพชรหลอด LED กอแก้วอะมิโนโปรตีนสารปรับสภาพดินมีชนิดน้ำและซองบรรจุโดยคุณเก่งกอแก้ว โรงพยาบาลเปาโลโมเรียนพหลโยธินโรงแรมสยามโซไซตี้และสยามพาราไดซ์นายแพทย์อโนไทยจตุพรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพายก2
มาลุ้นต่อบนเวทีนี่ครับผาขาวลุยแล้วซอกราวหรือว่ามังกรเพชรน้ำเหมือนโอ้โหผาขาวละอาจใหญ่มังกรเพชรขวามาทีหนึ่ง โอ้โหซอกราวนี่ อยู่เฉยไม่ได้นะครับผาขาวก็เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโดนแทงมา
เอา อย่างนี้ถูกคู่ถูกคู่ครับหมัดกับเข่าเลยครับ
แลกกันเลยครับ
แก้กันคนละทีคนละทางครับเลยกับบุรีรัมย์ใครจะเจ๋งกว่ากันคุณสุทธิพงศ์
โอ้โห มาฝ่ายน้ำเงินนี่ double แชมป์นะครับแชมป์ลุมพินีและแชมป์ประเทศไทย
โอ้โห
ฝ่ายแดงก็แหม่ประเภทรองแชมป์อันดับต้นๆมันถูกคู่ถูกเวลาครับ
โอ้โหต้องยอมรับแกลุยอย่างเดียวเลยนะครับผาขาวอ้าวซอกราวรวมมังกรเพชรสวนแล้วเสียบมาต่อยมาต่อยมาต่อยเอาต่อยไป
นี่ ใส่ เล่นอาวุธหนัก
ยืนวัดกันเลยนะครับ
โอ้
ขีดวงแล้วครับคู่นี้ขีดวงแล้วไม่มีใครหนีแล้วครับ
ซ้าย
นี่ถึงอาวุธนะครับ
โอ้โหเสียบ โอ้โหเสียบทะลุ
ใส่กันถึงอาวุธแล้ว โดนหมัดขวานับแล้วครับ2 3เข้ามุมกลาง4 5 6 7โดนนับ8ครับ
เอา
ยุ่งกันใหญ่แล้วครับผาขาว
มาดูขวาซอกราวเอาซอกขาว
แข้งขวามาแล้ว โอ้โห
เอา โอ
ยันครับลูกนี้ยัน
้
อ้าวครับซ้ายกับขวาครับแข้งกับหมัดแข้งนั้นยาวกว่าหมัดหมัดนั้นมีนัวพุ่ม
หลังชนกำแพงแล้วครับผาขาว
โอ้โห ต้องยอมรับ
ไม่ถึงตัวไม่ถึงตัว
ชกแบบเหนือเลยล็อกไว้ก่อนล็อกไว้เสียบเอาเสียบเอาสองโอ้โหเต็มพุงเต็มเอาผาขาวมาแล้ว
อย่าลืมว่าผาขาวเป็นเด็กดื้อครับเด็กดื้อนะครับเด็กคนนี้ โดนแล้วลุกขึ้นมาพร้อมที่จะสู้ครับเป็นตุ๊กตาล้มลุกคุณสุทธิพงศ์
โอ้โห
เหลือหมัดกับศอกปลายมือ
หัวใจใหญ่มากครับผาขาวหมดยกครับ
ยังได้อีกเฮือกหนึ่งครับ กลับมาเมืองชลครับชมผลงานยก2คู่รองชนะเลิศโอ้โหแข้งขวา นี่แทงยอดอกครับ อีกฝั่งหนึ่งนั้น ผาขาวนากะทีเด็ดด้วยแมตซ้ายนะครับแต่ต่อยยังไม่ถึงครับ โดนอัดหนักเลยครับนี่ครับบวกด้วยศอกครับ ล็อกลงมาแล้วเสียบ อีกมุมนะครับ ที่โดนนับครับหมัดนี้ครับหมัดขวานะครับซอกราวสอยด้วยหมัดขวาโดนนับ8ไปแล้ว หลังติดทะเลแล้วครับสำหรับผาขาว
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวที โอ้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูม 21 แห่งร้านขาย 17 แห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์รายละเอียดข้อปลีกย่อยต่างๆในไปซื้อจากเคมอเตอร์เลยทีเดียวแล้วก็วันนี้นะครับ
โอ้
หนึ่งวัวทางไก่ย่างหาดาวน้ำสดแล้วใส่แล้วผาขาวลุย
แรงกด ไม่มีอะไรที่
ลุยแล้ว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 
อย่าร้อน
ต้องใส่ทั้งหมดครับที่คิดได้
ครับแม่โคตรมวยสารคามเจ้าแสนชัยนี่ตกรอบแรกมาแล้วนะครับมวยไทยมาราธอนของโตโยต้ามาพลิกล็อกตลอดเพราะฉะนั้นมาได้เปรียบลงนับตอนยก2เนี่ยแหละครับมาคุมเกมได้ไหมซอกกราว
นี่นะครับต้นตำรับมวยไทย3ยกสนุกเราใจยังได้ลุ้นนะครับพลังกำปั้นของโอ้โหโดนเขี่ยขาหน้าครับ
เสีย
โอ้เป็นเกมหนักเป็นงานหนักของผาขาวจริงๆครับ
แม่
สามยกนี่โดนนับไปแล้วเนี่ยกรรมการบอกว่าต้องฟังด้วยต้องฟังด้วยกรรมการปวดหัวเหลือเกิน เอาผาขาวเดินสายใหญ่ พอโดนนับนี่ต้องเอาคะแนนคืนให้ได้เอา โอ้โหซอกราวนะครับหรือว่ามังกรเพชรโอ้เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกัน
ลูกพี่ดาบพงษ์ตะโกนแล้วครับมัดอย่างเดียว
ก็ต้องเสี่ยงแล้วครับ
มัดอย่างเดียว
รจนาเสี่ยงพวงมาลัยผาขาวดาบพงทีมงานเสียโนงนายาต้องเสี่ยงโอ้โหโดนเข่าลอยครับต้องเสี่ยงหมัดอย่างเดียวครับอย่างอื่นนี่ไม่ได้ครับ
ผู้ชนะในคู่นี้ครับนอกจากเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วครับยังได้เข้าสู่รอบโบนัสด้วยนะครับคือสนามสุดท้ายปลายปีครับเข้าไปชิง Toyota Hilux Revo มูลค่า 700,000 กว่าบาทครับเพราะฉะนั้นมาเต็มที่แน่เต็มที่แน่
กัดฟันต่อยแล้วนะครับ
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับผาขาวยังไงก็ไม่ยอมครับไม่สิ้นเสียงระฆัง
จบแล้วครับ
ครับเรียบร้อยครับครบยกครับแม่
การต่อสู้จบลงแล้ว
ก้มลงกราบเลยนะครับ
ผู้โอ้ขอโทษกันครับไปขอโทษกัน
นี่ครับซอกกราวครับแสดงน้ำใจนะครับอาวุโสน้อยกว่าครับคุณยายแพทย์ครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าใครจะยืนแป้นเพื่อรอชิงชนะเลิศชมผลงานก่อนนะครับ
เป็นภาพ
ถือว่าเป็นเกมหนักทั้งคู่เลยครับผาขาวก็ รักษาระดับมาอย่างดีครับแต่ว่าไปพลาดช่วงปลายยกที่2โดนหมัด ของ ซอกกราวหมัดขวาครับส่งผลให้โดนนับ และเกมก็บีบเลยนะครับ นี่เป็นผลงานทั้งหมด ของ คู่ แย่งกันขึ้นไปชิงครับ ต่อยมาซ้ายโดนแทงครับแทงด้วยขวา นี่ครับ แทงบริเวณใต้ราวนม โดนศอกนะครับศอกสั้นแล้วเสียบ หนักมากครับอาวุธหนัก ซอกกราว จากประโคนชัยบรรลุนี้ครับโดนนับครับ โดนนับ8ปลายยก ยกสุดท้าย ต้องหมัดอย่างเดียวครับ ซอกกราวต้องสวมหมวกกันน็อกครับกันพลาด ลูกนี้ครับเข่าลอยครับโดดแล้วเสียบเข้าไป โดนเต็มเต็ม ผู้ชนะได้ชิงชนะเลิศได้แก่ ซอกกราวครับ มังกรเพชรหรือซอกราวเพชรยินดีอะคาเดมี่ พักสักครู่นะครับเดี๋ยวคู่ต่อไปครับใครจะได้ขึ้นมาชิงเจอกับซอกราว